มื่อนี่มาแบ่งปันเทคนิคกระดาษลอกลายแบบใสๆ สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ก็พอดีสั่งกระดาษลอกลายแบบมือนะครับ ผมสั่งแบบกล่องเด้ อันนี้สิแกะให้เบิ่งนะครับว่าผมสั่งมาแบบใด แล้วก็เป็นการเช็คของไปพร้อมๆ กันครับผมว่ามันโอเคบ่เนี่ย ของแถมนะครับเนี่ย สั่งดูๆ เพิ่นก็สิแถมมาครับ แล้วก็แถมฝาจุกยางแหน่ แถมถุงมือแหน่ ก็แถมตลอดครับผม เพราะว่าสั่งอยู่ตลอด นี่สิเป็นกระดาษลอกลายแบบมือเนาะครับ ผมสั่งเป็นกล่อง กล่องละประมาณ 2,000 นิดๆ ครับ รวมค่าส่ง 2,100 กว่าบาทนี่แหละ มันมี 100 แผ่นครับ ผมบ่ได้ใช้แบบสั่งมาเทื่อละห้าแผ่น 10 แผ่นน่ะนะครับ อันนี้สิเป็นเทคนิคที่ผมใช้เด้ ที่ผมเฮ็ดอยู่ ใช้อุปกรณ์ที่ผมใช้ซุมื้อเนี่ยครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าโอเคก็เอาไปใช้ได้ครับผม นี่เป็นกระดาษสปิริตครับผม สั่งมาเป็นกล่องเด้ ของ USA เนาะครับ ก็มีตามร้านช้อปปี้ครับ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักหม่องซื้อก็ทักมาโลด เดี๋ยวผมสิวางลิงก์ให้ในแชทเด้อ ก็สิเป็นเทคนิคที่มันมีช่างเพิ่นถามมาครับ ที่เพิ่นกำลังหัดสักนะครับ อันที่เป็นแนวเปิดครับ หม่องเปิด มันจะมีแถบตัดไว้คือกรรไกรนี่แหละ เพิ่นถามมาหลายคนอยู่ครับว่ากระดาษอันใสๆ อันช่างนัทเอามาแต่ไสว่าซั่น นี่ครับคือเทคนิคเป็นเส้นผมบังภูเขาเด้อครับผม ผู้ใดที่กำลังหัดสัก หรือว่ายังบ่ฮู้เทคนิค ผมสิแนะนำมื้อนี้แหละครับ มันจะมี 100 แผ่น เห็นบ่ครับเนี่ย ผมแกะให้เบิ่งเลย เป็นการเช็คของไปในโตนำครับผม กะมาแบ่งปันความรู้ครับผมเนี่ย เบิ่งเด้อ กระดาษใสๆ อ่ะ มันมาจั่งใด ผมสิดึงออกมา ที่ซื้อมาห้าแผ่น 10 แผ่น มันสิเป็นลักษณะนี้ เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นบ่ มันสิมีมาแบบเนี่ย มันสิมีแผ่นสีเหลืองๆ สอดไอ้ทับอยู่ตรงกลางมาเนี่ยครับ นี่คือของดีเลยครับ นี่อย่าทิ้งเด้อ เป็นกระดาษลอกลายแบบวางลงผิวหนัง เห็นเลยครับว่าเส้นติดบ่ติด ดีกว่ากระดาษ A4 ครับผม สีขาวๆ นี่ก็ใช้ได้คือกันครับ เอาฝั่งที่มันๆ ทับใส่ A4 เด้อครับ ฝั่งที่มันหยาบๆ เนี่ย เอาลงไปใส่กับกระดาษก๊อปปี้ครับผม ได้เหมือนกันครับผม สองแผ่นนี่บ่ ดีกว่ากระดาษ A4 ครับ เพราะว่ามันสามารถมองเห็นผิวหนังแล้วก็งานที่เฮาวางได้พร้อมว่ามันติดบ่ บ่ติดบ่ เห็นบ่ครับเนี่ย มันจะเขียนคำว่าสปิริต ถ้ากระดาษ A4 มันสิมองบ่เห็นครับว่าเฮาวางแบบมันจะติดหรือบ่ติด เนี่ยครับ อย่าถิ่มครับ ของดีนะเนี่ย เห็นทักกันมาถามหลายๆ ครับผม สงสัยซื้อมาแล้วก็ฉีกถิ่มกำๆ ดึกลงถังขยะเลยมั้งครับ ผมว่า <laughs> นี่ของดีนะครับ อย่าทิ้งเด้อ มาแบ่งปันความรู้เล็กๆ น้อยๆ ครับ อันนี้เป็นเทคนิคของช่างนัทเนาะ ก็ผู้ใดคิดว่าโอเคก็ซอยแชร์ไปสู่หมู่เบิ่งครับผม ก็มื้อนี้ก็มาแบ่งปันเทคนิคเทื่อละนิดเทื่อละน้อยครับ มาสูบเอาเทื่อละน้อยเด้อ เดี๋ยวก็เปิดร้านได้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ